ชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ตาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีตานังวารังคันตัง สีวาลีกมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีตานังวารังคันตัง สีวาลีกมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีตานังวารังคันตัง สีวาลีกมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ตาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเช มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิกาตุโย
อ้าว มาดี เจริญ เจริญพร ญาติโยม เปิดเครื่องรับฟัง วันนี้เรามา วังครับ เรากลับมาที่วัง วังเหนือ สถานที่ตรงนี้เจ้าของเขาถวายเพื่อต้องการ สร้าง พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยข้างหลังข้างล่างเนี่ย ตอนนี้มีโครงเสร็จแล้ว ตอนนี้ช่างก็เริ่มเริ่มจะปั้นแล้ว หน้าตักยี่สิบสี่เมตรก็คงใหญ่ ใหญ่สุดๆจะแถวนี้ ใหญ่มาก ด้านข้างก็เป็นหลวงปู่ทวดหรือหลวงปู่ดูเนี่ยสองข้าง ด้านบน ด้านล่างนี่ก็เป็นโคกหนองนากำลังทำ มีน้ำ ปลูก ที่นี่ก็เหมือน สาขาทั่วไป เน้นเรื่องการสวดมนต์ เตรียมตัว เตรียมตัวตาย พักจิตพักกาย การสวดมนต์ก็คือการพักนะฮะ พักบันทึกเรื่องราวทางโลก คนโบราณเขาสวดมนต์นะฮะ เราสวดเพื่อต้องการนำคลื่น ของพุทธมนต์ เปลี่ยนคลื่นทางโลก มาหาพระนั่นแหละ มาหาพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเราจึงสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน แล้วก็ตื่นนอน มันจะเป็นสายใย เวลามีปัญหาเนี่ยเราจะนึกถึงพระนะฮะ พระที่เรากราบทุกวันเนี่ยเราจะนึกถึงอยู่นะ เวลาเรามีปัญหาในชีวิตเนี่ย ทีนี้เราพอเรานึกนี่สายใยของพระก็มาที่เรา มันก็ตัดสายใยทางโลก ตัวตัดนะฮะ เราเนี่ยมันตัวนึก เราเนี่ยตัวทำร้ายหรือตัว รักษาเราตัวเราเองนะ ถ้าเราอารมณ์เสียเนี่ย มันจะกินทั้งธาตุแหละ อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธอะไรเนี่ย คลื่นในอดีตมันก็มานะฮะเพราะปัจจุบันมันดึงอดีต มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วฮะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคลื่นล่ะมาอยู่กับพระ มันก็ตัดคลื่นโลกไปตัดไปเลยนะฮะ ถ้าเราสวดนานๆเข้าเนี่ย เราจะเข้าถึง ความรู้สึกของพุทธมนต์ ความรู้สึกของความหมายของบทที่เราสวด ดังนั้นเวลาเราสวดเนี่ยมันก็จะจิตเราก็จะสว่าง เพราะมันนำคลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยนะท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม มาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ประมาณไม่ได้นะฮะ ท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะฮะ มันอยู่ในโลกเนี่ย เวลาท่านตรัสรู้แล้วหรือไม่เกิดแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่นะเหมือนกับกรรมเราในอดีตแหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราทำกรรมอะไรไว้ทั้งดีหรือไม่ดี มันก็อยู่ตรงที่เราทำ แต่ถ้าเรานึกมา มันมา มันจะเป็นความรู้สึก แต่ถ้าเราไม่นึกเนี่ย มันก็จะไม่มาละ ท่านหลวงพ่อท่านถึงบอกว่าให้สวดมนต์ นำกระแสของพุทธมนต์เนี่ย มารักษาธาตุ รักษาธาตุดินน้ำลมไฟ ซึ่งเราควบคุมมันอยู่เนี่ย รักษามัน ให้ให้มันแก่ช้าๆแก่ช้านะ คนสวดมนต์ไม่ไม่สังเกตเลย นักบวชที่สวดมนต์ประจำเนี่ยมันจะแก่ช้า ไม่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 รีบแก่เพราะเขาไม่ไปทางโลกเลย จิตเขาก็อยู่กับพระอยู่กับวัดเนี่ยก็อยู่กับพระไง สวดมนต์ไปให้พรไป นะจิตมันก็วนเวียนอยู่สายใหญ่มันเป็นสายใหญ่ ถ้าเราไม่สวด เราก็ไม่ไม่ได้บันทึก สวดมนต์ภาวนาเดียวกันนะ ถ้าเราไม่บันทึก นะ ถ้าเราไม่บันทึกอ่ะ มันก็ไม่มีข้อมูล เราไม่ได้เรียนมันมีข้อมูลไหมไม่มีนะ เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้สวดมนต์เปลี่ยนขึ้น น้องตาสวดมนต์กับหลวงปู่ ตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าอ่ะ อายุสี่สิบสี่ก็บวชนะ บวชแล้วก็หนีเลยหนีมาอยู่ป่า หนีมาอยู่เท่าเมืองนะ <laughs> ไม่ใช่ใกล้ๆนะ จากอยุธยามาเท่าเมืองหน้าเนี่ยโอ้โห ติดเขต พม่าเลย ไปอยู่ที่ถ้ำตั้งหลายปี เวลาสวดมันก็ ดึงพลังงาน จากใกล้ๆไปไกลๆไปเรื่อยไปเรื่อยเพราะจิตมันเบาเนี่ย มันมาไกลเลยฮะ มาทุกองค์อ่ะ มันไม่รู้ สิ่งที่เราทำในอดีตไม่รู้ไม่ใช่รู้ฮะ ถ้าเราทำจริงๆมันเป็นความรู้สึกฮะ ไม่ใช่เป็นภาพนะฮะ ถ้าเราอยู่กับคลื่นของพุทธมนต์เนี่ย มันมีประโยชน์มาก แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยคนติดวัตถุ เวลาเรา เล่นวัตถุมันก็ไปทางวัตถุ ทั้งวันน่ะเด็กสมัยเนี้ยถ้าเล่นโทรศัพท์เล่นได้ทั้งวัน เล่นเกมเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลย อันตรายอย่างยิ่งเลยนะฮะ เพราะจิตไป รับคลื่นจากตา เข้าไปที่ใจอีกทีหนึ่ง อาการมันก็เกิด อาการทางธาตุมันก็เกิดแต่มันเป็นทางโลกอะ สีโลกมันก็มาในในคลื่นพวกนี้ คลื่นของความรู้สึก เพราะจิตมันควบคุมอยู่เนี่ย มันก็เลยเป็นอันตราย มันก็เลยมีโรคเยอะแยะ โรคทุกวันนี้เยอะแยะนะโรค โรคประจำคือโรค ความดันเบาหวานหัวใจ มะเร็งเนี่ยโรคประจำนะ โรคจรอีกจะจรมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆนะ ยุคนี้ระวังยากนะ อยู่วังเหนือดีที่สุดแล้วอากาศดี ที่อื่นเขาร้อนกว่านี้มากเลย <laughs> ที่นี่ไม่ร้อน <laughs> เพราะนั้นถ้าเรามาสวดมนต์เราเหมือนเราพัก ไม่ใช่เราไปพักเราจะไป เที่ยวเมืองนอกเที่ยวทะเลเที่ยวป่าเที่ยวเขานั่นไม่ใช่นะ ไม่ใช่พักนั่นน่ะ มันเป็นบันทึก บันทึกเรื่องราวในชีวิต บันทึกมากๆอ่ะพอแก่มาก็ย้อนไปคุยกันเรื่องพวกนั้นแหละ เหมือนคนเป็นเสียณอายุอ่ะ เจอกันเมื่อไหร่ก็คุยในอดีตนั่นแหละ ซึ่งมันมีประโยชน์อะไร มันต้องฝึกเตรียมตัวตายแล้วล่ะท่านบอก <laughs> เพราะยังไงก็ตายแน่นอนนะ ตายแล้วไปไหนปัญหาสำคัญนะ เพราะในโลกวิญญาณมันเป็นโลกที่ ลำบากกว่าโลกมนุษย์นะถ้าไม่ทำ เราไม่สามารถจะคิดถึงบุญได้นะ ถ้า ธาตุมันบีบเราอะ เราจะป่วยอย่างเงี้ย เป็นโรคอย่างเงี้ยโดนของคมของมีคมโดนของมีพิษ หรือแก่ชราเนี่ย มันบีบให้เราออกนะ เราควบคุมไม่ได้เราจำเป็นต้องออกนะ เราออกอารมณ์ไหนล่ะ ถ้าเราไม่ฝึกนี่ แน่นอนนะฮะ ไปไม่ดีแน่นอนนะ ถ้าเราจำบุญเราได้ก็โอเคนะฮะ รอดอยู่ ถ้าจำไม่ได้ล่ะนึกไม่ออกล่ะ <laughs> เพราะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันก็เลยไม่ ไม่ใช่น่ากลัวอะไร มันเป็นธรรมชาตินะ จะกลัวไม่กลัวก็ตายนะ แต่ก็ต้องฝึก การจะฝึกก็ต้อง ห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆหน่อย ไม่ใช่จะสวดมนต์ก็ต้องมาสวดที่วัดหรือสวดที่ สถานที่ปฏิบัติธรรมหรืออะไรนะไม่ใช่นะ หลวงพ่อท่านให้สวดตลอดเวลาที่นึกได้ นึกขึ้นได้ก็สวด นั่งรถไปไหนก็สวด อาบน้ำก็สวดก่อนนอนก็สวดให้หลับ ให้จิตอยู่กับพระ อยู่กับการสวดมนต์เนี่ย ทีนี้สายใยเรากับ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะ มันก็เป็นสายใย ท่านเรียกว่าสายใยแห่งกรรม สายใยแห่งกรรมดี เวลาเรามีปัญหาเราก็จะนึกถึงพระ พระจะมีทุกอย่างนะ ยิ่งโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มท่านมีทุกอย่างมีโลกธรรมด้วย ท่านไม่มีไม่มีแต่บางอย่างเราไม่มี โลกเรามี อารมณ์ทางโลกมีทุกอย่างนะ <laughs> แต่อารมณ์ของธรรมะเนี่ย บางอย่างเรายังไม่มีเลย เพราะนั้นแต่ท่านมีนะถ้าเรานึกถึงท่านบ่อยๆเนี่ย เราก็จะเข้าใจพวกนี้ไปเรื่อยๆ เราจะมีประโยชน์กับตัวเอง มีประโยชน์กับวิญญาณนะ เพราะวิญญาณยุคนี้เป็นญาณที่เป็นทุกข์มาก เพราะวิญญาณที่ติดวัตถุ เพราะวิญญาณที่เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัย ภัยจากธรรมชาติ วิญญาณยุคปัจจุบันเนี่ยตายก่อนกำหนดนะฮะ เจ็ดแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่ตายตามอายุไขนะ อย่างเป็นโรคเนี่ย แน่นอนนะ มันกินธาตุเราแน่นอนนะ อืม เรียบร้อย อายุที่เหลือคูณห้าสิบเข้าไป <laughs> อยากให้ฝึกอยากให้เข้าใจ เราจะได้สัมผัสวิญญาณได้นะ เพราะวิญญาณไปจากมนุษย์นะ มนุษย์สื่อสารวิญญาณไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหมตุ๊ <laughs> เราก็ยังเห็นเราวิญญาณทั่วไปนะ แต่เราช่วยไม่ได้แค่ไหนเห็นบางอย่างเราก็ช่วยไม่ได้เพราะเป็นกรรมของเขาไง มีแต่แผลเขา บางคนก็เอาไม่เอามั่งประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ก็เหมือน เหมือนสาขาทั่วไป ไม่ทำอะไร ให้กินนอนสวดมนต์ ไม่ทำอะไรเลย ให้พัก ให้พักรักษาจิตรักษากาย มันไม่มานะถ้าเราพักเนี่ย มาอยู่กับพระไง เพราะฉะนั้นมาอยู่เจ็ดวันเนี่ยก็ต้องอยู่กับพระให้เจ็ดวัน ไม่ไปมาอยู่นี่นี่เจ็ดวัน คิดถึงสิ่งเรื่องโลกนั่นนะไม่ใช่ <laughs> อย่างหลวงพี่ถ้าบวชแล้วเนี่ยคิดถึงโลกบ่อยๆ หลวงพี่ก็ไปใส่กางเกงแล้วล่ะ สายใยเข้ามาเรื่อยๆแล้ว แต่ที่กลับมาหาพระเนี่ยมันก็พอจะอยู่ได้แล้ว มันก็จะมี ความรู้พิเศษอะไรนิดๆหน่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆถ้าไม่หยุดนะฮะ